ครับวันนี้อะก๋วยเตี๋ยวยามเย็นครับจนถึงสองทุ่ม <laughs> ยามเย็นครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังศรีธานีนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้ผมก็สั่งอ่าน้ำใส อันนี้เวลาประมาณสี่โมงครึ่งครับ ตอนเย็น เอ่อแม่ค้าชื่ออะไรนะครับ
หน่อยค่ะ ชื่อหน่อย
ชื่อหน่อยเนาะอ่ากลับมาขายรอบใหม่ได้จักวันอะไรนี่ครับ เป็นเดือนแล้วมั้ง
เดือนเข้าเดือนที่สองแล้วค่ะ
อ่าแม่ค้าเนาะอ่าอยู่ตรงมุมหลังศรีธานี มีก๋วยเตี๋ยวอะไรด้วยครับ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ น้ำตกน้ำใสต้มยำค่ะ
มีหมูมีเนื้อ
มีแต่หมูค่ะแต่ว่าตามสั่ง
มีแต่หมูอย่างเดียว
ตามสั่งมีเมนูค่ะ
อ่านน้ำสั่งก็มีเนี่ย
ค่ะ
เอาเลย
ราคาถูกมากเลยค่ะถูกกว่าที่ร้านอื่น
สามสิบสี่สิบเนาะโอเคยกเว้นพิเศษ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็มา อันนี้ผมสั่งน้ำอะไรนะอาจารย์ผู้หญิงสั่งน้ำน้ำตกกับผมสั่งน้ำใส โอเคครับโอเค
ค่ะ
ติดตามกันครับว่าอร่อยไหมไปชิมกันรอไปชิมครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งคำว่าซิ่งนี่มาจากไหนครับ
บ้านมีรถซิ่ง
อ๋อมีรถซิ่งได้ตั้งก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ก็มากินครับก่อนกลับบ้านครับ ยามเย็นครับโอเคครับ สั่งเส้นเล็กน้ำตกโอเคชามจักบาทลูก
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทอ่ะถูกจังเลยเฮ้ยตอนนี้สั่งอิ่มแล้วนี่อันนี้สั่งข้าวอะไร
อันนี้ผัดซีอิ๊วครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เนี่ยจักจานจักบาท
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าบาท อันนั้นสั่งผัดหมี่นี่ลูกอ่าหนึ่ง
บะหมี่น้ำตก
น้ำตกโอเคครับ พอโอเค รสชาติผ่านครับ
พูดได้นะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เส้นหมี่น้ำใสค่ะ
เส้นหมี่น้ำใส ชามนี่จะได้สามสิบบาทเนี่ย
ค่ะ
โอ้สามสิบบาท ชามหนึ่งนะครับน้ำตกครับ อ่าเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วครับกลับกันแล้วครับตอนนี้
มีสี่สิบบาท
โอนเนาะ
ก็มีสี่สิบหมู
ธรรมดานะลูกนะ
ธรรมดา ธรรมดาสามสิบของชามหกสิบ
ซ้ำ
อ่ะสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ครับเจ้าของร้านชื่อ
ชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อหน่อยเนาะเอ่อตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งเนาะแต่ก๋วยข้าวก๋วยเตี๋ยวเรือคือน้ำตกเนาะที่สีข้นๆนั่นเรียกว่าเอ่อ
ค่ะ ค่ะน้ำตกค่ะ
ขายเฉพาะหมู
ค่ะ ขายแตหมู
ไม่ ไม่มีเนื้อ
ค่ะไม่มี
ครับ อันนี้แบบธรรมดา นี่ธรรมดาหรือพิเศษที่ให้ผมธรรมดาสามสิบบาท
ธรรมดาค่ะสามสิบบาท
อันนี้ก็
ธรรมดา
ธรรมดาเหมือนกัน โอ้ หมูหลังหลายเลยทำไมจะขัด อันนี้จะได้กำไร <laughs> อันนี้น้ำตกครับ ของตากล้องครับ นี่ของผมน้ำใสครับแต่ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูเนาะ
ค่ะ ลูกชิ้นหมูไม่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้อครับ ถ้าจะมาร้านนี้ไม่มีเนื้อนะครับ เอ่อ
มีแต่ตามสั่งค่ะ
มีแต่อ๋อตามสั่งมี
ตาม ตามสั่งมีเป็นกะเพราเนื้อค่ะ จานละสี่สิบบาท
อ๋อมีมี นี่โอเคครับ
แต่ถ้าเป็นหมูเป็นเครื่องในก็จะสามสิบบาท ไข่ดาวสิบบาท
อืม
เกาเหลาก็สามสิบบาท แต่ถ้าเป็นทะเลก็เนื้อที่สี่สิบบาทเริ่มต้นสี่สิบบาทค่ะ
อืม อืม
พิเศษก็ห้าสิบ
เปิดจักโมงจักยาม
เปิดสี่โมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ แต่อาจจะไม่ถึงสองทุ่มดีแล้วค่ะ
สี่โมงเช้า
จ้ะ
ถึงสองทุ่ม
อาจจะทุ่มครึ่ง
ก็ได้แต่บางวันเนาะประมาณเนาะคืออยู่กับคนเนาะ
ค่ะแล้วแต่บางวันค่ะ
ฝนตกฟ้าร้องอาจจะปิดก่อนเนี่ยเนาะ
ก็ของมดก็ปิดค่ะ
อ๋อเกือบแล้วเอ่อหยุดวันอาทิตย์หรือ
ค่ะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อหยุดวันอาทิตย์เนาะเพราะตลาดแม่ค้าเต็มมันเนาะ
ค่ะ
ก็เราก็ไปแค่พักผ่อนบ้างเนาะ
จ้ะ
ซักเสื้อผ้าหรือก่อนเพราะนี่ก็รสชาติก็เป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมเส้นนี่อะไรเส้นหมี่นะ
เส้นหมี่ค่ะ
นี่อันนี้เส้นอะไรเส้นเล็กเนี่ย
เส้นเล็กค่ะ เล็กน้ำตก
สลับหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ
อาจารย์สั่งเส้นเส้นหมี่น้ำใสไม่ใส่ผงชูรสเพราะว่าที่นี่ไม่ใส่ค่ะ
อืม
น้ำซุปจะไม่ใส่ผงชูรส
ผมผมจะไม่ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะผมจะกลัวอร่อย <laughs> โอเคสวัสดีครับมากินอะไรมานี่ครับ
เนี่ยลูกค้าต้องถามลูกค้า
มากินอะไรมาเนี่ยอ๋อขากับเก่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้บอกให้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ อันนี้ปกติเอ๊ะพักนี่ไม่ต้องถ่ายก่อนพักเอมีอะไรมีโหระพาครับ
มีโหระพาถั่วงอก
ถั่วงอก
แล้วก็ผักสลัดอาจจะมีเป็นบางวันค่ะ แล้วแต่ตลาดเขา
มาไม่ผิดหวังครับ มากินได้ครับส่วนมากกลางวันคนมาหลายไหมที่ฟัง
ก็พอสมควรค่ะ ช่วงเที่ยง ช่วงห้าโมงถึงเที่ยงค่ะ
ช่วงเที่ยงเนาะ ช่วงนี้ก็มีเด็กน้อยที่เลิกเรียนเนาะมานั่งกิน
เที่ยงบ่ายจ้ะ ตอนเย็นก็จะมีเด็กน้อยเลิกเรียนมานั่งกิน แล้วก็ตอนค่ำก็เขาก็จะมากินข้าวเย็นกัน
อืมมาข้าวเย็น
เป็นอาหารเย็นนะคะ
อาหารเย็นเนี่ย
ตามสั่งค่ะ ส่วนมากจะตามสั่งที่ก็ใส่กล่อง
ตามสั่งประมาณจักบาท ใช้ใช้กล่องหรือตามสั่งประมาณจักบาท
ตามสอตามสั่งนี้ถ้าเป็นหมูเป็นเครื่องในเป็นไก่สามสิบบาทค่ะ เป็นผัดกะเพราแต่ถ้าจะเป็นพริกแกงผัดพริกแกงพริกเผาก็จะเริ่มสี่สิบบาท ก็จะราคา
ตามนี้จ้ะ
ค่ะ ตามนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ปกติเนาะสามสี่สิบบาทเนาะ
จ้ะแล้วก็ถ้าเป็นพิเศษถ้าเป็นทะเลก็ห้าสิบบาท
อ๋อเลยก็มี
ค่ะ ทะเลก็มีกุ้งมีปลาหมึก
อืมจะได้ครับ อืมมากินนะครับ ร้อนดีครับ ชอบแบบร้อนจุก
น้ำซุปเดือดหมดวันค่ะไม่ต้องกลัว
ๆอืม อืมใช้ได้ครับ ปกติก็อ่าห่างหายไปนานได้มาเปิดแล้ว อยู่ข้างมุมที่ธานีก็เปิดมาได้หลายวันแล้วครับผมผมมีโอกาสได้แวะวันนี้นะครับ ก็มาไม่ผิดหวังครับน้ำตกก็มี แต่ผมชอบอย่างนี้นี่เวลาแถมให้ผมจะขอเลยนะเท่าไหร่เลย
หัวไชเท้าค่ะ
หัวใจเท่าโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหน่อย
ค่ะ
เนาะเอ่อสนใจก็มาซื้อมาหากัน เปิดสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มประมาณประมาณเฉย
ค่ะ ประมาณ
กลางคืนอาจจะแวะมาหากินแถวนี้ก็ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อร่อยนะครับอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะได้มาเลยครับกำลังร้อน แล้วกำลังเพชรไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปพูดมากไม่ได้ไปกินก่อนครับ อ่าครับ
ขอบคุณค่ะ